<coughs> นานว่าละอ่ะสวัสดีตอนเช้าครับเนาะโอ้นี่ครับผู้บ่าวจะมากินข้าวด้วยครับเนาะอันนี้จะเป็นนึ่งปลาครับนึ่งปลากับนี่ครับน้ำจิ้มจะเป็นน้ำจิ้มสามรสนะครับมันจะมีรถเก๋งรถมอเตอร์ไซค์ห้างและรถสามล้อไม่ใช่แล้วแหละอันจะเป็นนี่ครับเขาเรียกว่าเจ้าครับเจ้าบ้านผมเจ้าพริกดิบครับบีบมะนาวส้มๆนี่เขาเรียกว่ามะนาวแป้นพิจิตรครับเนี่ย โอ้ยแซ่บจะบอกให้เชียวนะครับไม่แซ่บคุณขี้คุณป่วยทันทีนะครับถ้าคุณไม่แซ่บผมแซ่บคนเดียวก็ได้ เป็นได้พวกแกดื้อเราไปพวกแกไปกินข้าวกินน้ำไปพวกแกเอ้ยอ่านี่ครับนะอืมสักหน่อยจะโอ้นี่ครับปลาเข็งตัวใหญ่ๆมีไข่ด้วย นัดชอบครับเนาะอ่ายังไงก็อื้อหือน้ำลายแตกครับเนาะเออว่าแล้วว่าแล้วความอร่อยมันเตะตาผมครับเนาะถ้าอยู่นานไม่ได้ตาผมช้ำแน่นอนแล้วอาจจะถึงบอดเลยทีเดียวเชียว นี่แหละครับ ความฮักแค่นี้คนตาบอด แต่ความอร่อยตอดโอ้แม่ทำยิ้มตอดแต่เต้นตำตอดตายอ้าวเฮ็ดให้ผมตาโตครับนะอ๋อสวัสดีตอนเช้าครับผม